ออกคำสั่งเจ้าพนักงานไปแล้วนะครับ ให้ทุกท่านนะครับงดเว้นการไลฟ์สดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับงดเว้นการไลฟ์สดด้วยนะครับ นะครับ ครับ ทุกท่านนะครับสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ฟังเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ครับ ครับขอความร่วมมือ ครับ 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 นะครับทำการไลฟ์สดนะครับที่ผมแจ้งไปนะครับ ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจำเป็นที่จะต้องออกคำสั่งเจ้าพนักงานนะครับออกคำสั่งเจ้าพนักงานนะครับ ออกคำสั่งเจ้าพนักงานนะครับ นะครับให้ท่านนะครับ ยุติการทำกิจกรรมนะครับยุติการทำกิจกรรม ยุติ การไลฟ์สดนะครับยุติการไลฟ์สดนะครับทุกท่านสามารถทำกิจกรรมได้นะครับ นะครับ ครับก็ ขอให้ ครับเดี๋ยวก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้ห้ามไลฟ์สดนะครับห้ามไลฟ์สดนะครับ แล้วก็การเกี่ยวกับเรื่องการรักษาความปลอดภัยนะครับ นะครับการรักษาความปลอดภัยนะครับตอนนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ ภารกิจพิเศษนะครับ ขอให้ท่านยุติการไลฟ์สดนะครับยุติการไลฟ์สด
เจ้าหน้าที่ไม่ให้ไลฟ์สดในร้านแมคโดนัลด์ท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้นี่คือเหตุการณ์ breaking news ณ ขณะนี้
การเรายุติไลฟ์สดเลยนะครับ ครับ
เกิดเหตุความวุ่นวายกันเกิดขึ้นนะท่านผู้ชมครับ ขณะนี้เจ้าหน้าที่หลังจากที่ อยู่กันนะดีๆ นะก็เข้าร้านแล้วเรียบร้อยท่านผู้ชมฮะ สวัสดีน้องเพชรครับ รายงานสดจากนะฮะ แมคโดนัลด์ท่านผู้ชมฮะนี่ครับมาแล้วธงเหลืองๆไปแล้ว ขบวนไปแล้วนะครับเพื่อนๆครับขบวนไปแล้วครับตอนนี้ ตำรวจเขามานะฮะ เบี่ยงเบนความสนใจนั่นเองนะท่านผู้ชมฮะนี่ฮะ เมื่อสักครู่นี้ธงสีเหลืองๆไปแล้วนะ ขบวนไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหัวขบวนไปแล้ว
บันทึกภาพนะครับเจ้าหน้าที่บันทึกภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวไว้ให้หมดนะครับ
ก็เมื่อสักครู่นี้ขบวนเสด็จไปแล้วนะท่านผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ชนะสงครามนะครับก็เดินทางมานะฮะที่บริเวณข้างในร้านแมคโดนัลด์นะ เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับขบวนเสด็จผ่านนะฮะเป็นการห้ามปรามประชาชนไม่ให้ไลฟ์สด ด้านในร้านแมคโดนัลด์นะอ้างว่าเป็นพื้นที่ควบคุมนะฮะ เบื้องต้นนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะก็ออกไปแล้วท่านผู้ชมฮะ เอากองร้อยน้ำหวานเข้ามาในร้านนะครับถ่ายรูปบันทึกภาพประชาชนท่านผู้ชมฮะ เบื้องต้นขบวนไปแล้วนะท่านผู้ชมฮะขณะนี้บรรยากาศสดๆ ที่บริเวณหน้าร้านแมคโดนัลด์ในร้านแมคโดนัลด์นะฮะออกได้แล้วตอนนี้ครับหลังจากอยู่ในข้างในร้านเนี่ยชั่วโมงกว่า นี่ครับท่านผู้ชมอะ
ตำรวจภายในและนอกเครื่องแบบ เต็มไปทั่วพื้นที่ครับท่านผู้ชม
ตำรวจกลับไปแล้วฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็ขาขาไปไปแล้วเหลือแต่ขากลับนะท่านผู้ชมฮะ ขาไปไปแล้วเหลือแต่ขากลับนะฮะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสน.ชนะสงครามได้เดินทางนะครับมากันนะที่บริเวณหน้า นะ ข้างในร้านแมคโดนัลด์อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะ มีการประกาศไม่ให้ประชาชนไลฟ์สดนะ ก็ยืนยันครับว่าการนำเสนอข่าวสารหรือว่าสิทธิในการถ่ายทอดสดนะอืม บรรยากาศก็ผ่อนคลายลงแล้วครับ แสดงว่า พื้นที่นะในส่วนของ
เจอพระประแดงได้น้อง ไม่ต้องงักคิ้วไม่เจอกูแน่สัตว์ ตัวเข้าตัวเล็กกูเยอะไอ้เหี้ยบอกให้
ความ
ต่อยเอาเนี่ยต่อยข้างแม็กก็ได้มาเดี๋ยวมา
สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดสถานการณ์ ที่น่ากังวล
อยากโดนอยากโดนอีกข้อหาหนึ่งเหมือนกันไอ้สัตว์ มาเด้มาเด้มึงก็เข้ามาในแม็กเด้กูไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ รอบหน้ามันก็เดินเข้ามาเด้ รอบหน้าก็เดินเข้ามาไอ้แม่
แม่งเสือกขังเอาไว้แล้วเสือกมาจับเขาอีก
รอบหน้าก็เดินเข้ามาเนี่ยแม่มา
ทำไมอ่ะไม่ให้เขากลับบ้านเองนะแต่เสือกมาถ่ายรูป
สัตว์ สัตว์เก่งจังเลยแม่
บ้าเปล่าตำรวจ
ตำรวจก็ผ่อนคลายท่านผู้ชมฮะ ดูบรรยากาศณขณะนี้ฮะคือไล่เลียงเหตุการณ์เนี่ยท่านผู้ชมฮะ คือเมื่อสักครู่นี้ตำรวจเนี่ยเขามานะฮะแล้วก็รอไว้เมื่อไหร่จะมาสุดท้ายก็มานะฮะเมื่อประมาณสิบนาทีที่แล้วนะฮะจากนั้นเนี่ยก็มีการ บรรยากาศเบื้องต้นนะฮะตำรวจก็มาเข้ามาประกาศนะเอากองกำลังน้ำหวานนะ คล้ายๆจะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจนะประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะ นี่ครับ
ด้านหน้าร้านแมคโดนัลด์
กิจกรรมของกลุ่มมังกรปฏิวัติท่านผู้ชมฮะ อ่า ตำรวจก็ถอนกำลังออกแล้วเห็นไหมฮะ เห็นธงเหลืองๆมาเหมือนกันนะฮะตอนนั้น สดจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับวันที่สองพฤษภาคมหกห้า ตำรวจก็ขึ้นรถกลับแล้วท่านผู้ชมฮะ ตำรวจกลับไปแล้วฮะคอฟอชุดนี้ นี่ฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ขบวนไปแล้วนะครับเมื่อสิบนาทีที่แล้วนะฮะ ผู้รองผู้กำกับเข้ามาประกาศ ประชาชนเขาก็นั่งอยู่ดีๆนะฮะพับนกกันอยู่ข้างในก็นะทำกิจกรรมกันไป นี่ฮะ ก็เป็นกิจกรรมพับนกนะฮะของกลุ่มมังกรปฏิวัติ เนื่องจากมีภารกิจพิเศษท่านผู้ชมฮะ พอมีภารกิจพิเศษปุ๊บเนี่ยนะก็เลยมีการนะทำกิจกรรมนะ เอ่อของกลุ่มมังกรปฏิวัติเขาไปพับนกกัน ตำรวจก็ประกาศนะครับว่าให้พับนกได้ในร้านแมคโดนัลด์ เวลาผ่านไปก็ชั่วโมงกว่าๆนะฮะก็ตำรวจเข้ามาบอกว่าขอไม่ให้ไลฟ์สดนะเกิดการแบบว่านะให้จุดโฟกัสนะไปที่รองผู้กำกับคนดังกล่าวแล้วก็กองไอ้น้ำหวานที่เข้ามาในร้านแมคโดนัลด์นะท่านผู้ชมฮะ เบื้องต้นนี้ก็ภารกิจนะขาไปเสร็จแล้วนะ ตำรวจก็กลับ แล้วก็วางกำลังไว้อย่างหลวมๆ สวัสดีคุณยุทธชัยฮะ ในกล้องแนวตั้งจะเป็น breaking news ท่านผู้ชมครับ ฝากกดกระจายข่าวสารกดไลค์กดแชร์ ส่งดาวเป็นกำลังใจกับสำนักข่าวราษฎร
เดี๋ยวไปดูน้องคุย
นี่ตำรวจนะก็มาพูดคุยท่านผู้ชมอะ เป็นไงบ้างครับคุยกับตำรวจเมื่อกี้
จริงๆแล้ว
กิจกรรม
เขาก็เมื่อกี้ก็คือขอให้เราหยุดไลฟ์เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่ขบวนเสด็จผ่านพอดีอะไรเงี้ยค่ะแต่มันก็ เหมือนกับเขาเข้ามาเพื่อให้เราถ่ายเขาใน
อืมใช่ใช่ใช่แบบดึงความสนใจอืมอืมอืม
อ่าประมาณนั้นดึงความสนใจประมาณนั้นค่ะ
เบี่ยงเบนความ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเขาเจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งว่าขบวนเสด็จจะไม่ผ่านทางนี้แล้วเราก็เลยบอกว่างั้นก็ลดกำลังลงก็ได้เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเจตนาจะมาทำอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วขบวนเสด็จจะผ่านทางนี้หรือไม่ผ่านก็ไม่มีผลอะไรกับพวกเราเพราะเราตั้งใจมาพับนกเฉยๆเพื่อให้
สนใจ
ครับผม
เพื่อนเรา
กิจกรรมยังจะมีต่อไปไหม
ต่อไป
ยังมีต่อไปนะยังไม่จบกิจกรรมนะอ๋อยังไม่
ครับผม
พับจนกว่ากระดาษจะหมด
จบ
โอเค
แล้วกิจกรรมตอนนี้เราพับนกอยู่ด้านในจะออกมาด้านนอกไหมครับ
ตอนนี้ยังพับอยู่ด้านในอยู่ค่ะยังไม่ตัดสินใจว่าเราจะออกมาหรือจะอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
โอเค
จุดมุ่งหมายคือเราอยากให้นกกับเพื่อนๆเราที่อยู่ด้านใน
อืมขอบคุณครับน้องฮะ
เป้าหมายเราก็คือต้องการ
นี่ฮะ ก็ตำรวจเขาบอกว่านะขบวนเสด็จจะผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแค่ขาไปส่วนขากลับนะฮะก็จะไม่ได้ผ่านใช้ไม่ได้เส้นไม่ได้ใช้เส้นทางนี้ผ่านนะผู้ชมครับนี่คือ breaking news ในกล้องแนวตั้งในกล้องแนวตั้งฝากกดไลค์กดแชร์ตำรวจก็ถอนกำลังไป นะฮะเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเหลือแต่เบาๆไว้แบบนี้ท่านผู้ชมมาเห็นไหมฮะ นี่แล้วก็ถือว่าเป็นการเบี่ยงเบนจุดโฟกัสนะของทางตำรวจใช้ยุทธวิธีดังกล่าวท่านผู้ชมนี่แบบว่าขอตั้งข้อสังเกตขอบคุณคุณชัชวันนะ ส่งดาวเข้ามาเก้าสิบเก้าดวงนะขอบคุณมากๆครับ คุณชัชวรรณสุวรรณสวัสดิ์นะฮะขอบคุณมากๆครับ ฝากกดกระจายข่าวสารหนึ่งแชร์หน้าเฟซหนึ่งแชร์ลงกลุ่มนี่คือ Breaking News นะรายงานสดอยู่ที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกิจกรรมของกลุ่มมังกรปฏิวัติครับนัดพับนก นะเพื่อเอ่อเรียกร้องสิทธิการประกันตัวนะ แต่เหตุการณ์คู่ขนานก็คือเหตุการณ์ภารกิจขบวนเสด็จนะ ก็เมื่อสักครู่นี้เมื่อประมาณสิบนาทีที่ผ่านมานะฮะ ขบวนเสด็จก็ผ่านไปแล้วท่านผู้ชมครับ ไป ประกอบพระราชพิธีนะ คุณทวีสิทธิ์นะเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้ในกล้องแนวตั้งนะฮะก็จะเป็นตำรวจผู้รองผู้กำกับ สน.ชนะสงครามนะเดินทางมา ใน ร้านแมคโดนัลด์ครับประกาศไม่ให้ประชาชนไลฟ์สดนะ แล้วก็นำกำลังน้ำหวานเข้ามาประมาณสิบกว่านายยี่สิบนายนะเข้ามาถ่ายรูปรอบร้านนะ สร้างความไม่พอใจกับประชาชน ประชาชนก็เลยโห่ร้องนะ แล้วก็เหตุการณ์คู่ขนานก็คือขบวนเสด็จผ่านนะท่านผู้ชมครับเนี่ย ตอนนี้ก็บรรยากาศตำรวจก็กำลังนะถอนกำลังลงท่านผู้ชมฮะ คุณอัญชลีสวัสดีครับเหตุการณ์ตำรวจนะฮะ เอ่อเข้ามาไม่ให้ไลฟ์สดในร้านแมคโดนัลด์ฮะ ฝากกระจายข่าวสารหนึ่งแชร์หน้าเฟซหนึ่งแชร์ลงกลุ่มเป็นกำลังใจกับสำนักข่าวราษฎรท่านผู้ชมฮะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวเข้ามานะ อ้าว
ปิดเป็นประจำไม่ว่าวันศุกร์วันจันทร์ ปิดได้ทุกวันบางวันทำคลอดกลางถนน วันก่อนเข้าน้ำไม่ทันตอกบัตร
<laughs>
เจ้านายมันซัก วันนี้ทำไมมาสาย ผมตอบพัดพ่อไอ้ควาย ไม่รู้หรือไง ว่ารถมันติดขบวน นั่นจะเฉยทำมันยืนซ่ออยู่ได้ สักกีนาตัวร้ายทำไมยังเห็นแก่ตัว ต่อไปนี้รถติดคุณไม่ต้องกลัว บีบแต่ทุกคันให้ ชั่ว รวมหัวไล่ศักดินา
เพลงรถติดขบวนครับจากพี่อุไฟเย็น ขอบคุณคุณ เจ อี ไอ หนูนะฮะชงติกฤษณา ส่งดาวเจ็ดสิบห้าดวง
นะคะขอบอก กฐินผ้าป่าก็ทำให้รถติดได้นะคะติดจนสาวนุ้ยปวดฉี่ต้องวิ่งไปกลางทุ่งนู่นนะคะเยี่ยวไกลมาก
ท่านผู้ชม ขอบคุณในกล้องแนวตั้งนะฝากกระจายข่าวสารด้วยนะท่านผู้ชมครับนี่คือ Breaking News นะ
เหนื่อยค่ะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เราไม่ได้ก้าวก่ายหรือไม่ได้ว่าใครนะคะคือมันมีมันมีผู้พันคนใหม่อะค่ะเป็นผู้กำกับคนใหม่เขาว่างานเขาอยาก นะคะ
เป็นกิจกรรมพับนกของกลุ่มมังกรปฏิวัติครับ ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ไปไหนครับ
เราไปพับนกเพื่อสันติภาพกันดีกว่าน้องเรายังอยู่ในเรือนจำนะคะ นั่งพับตรงนี้แหละ มีนายกก็เป็นเหี้ยแล้วยิ้มแบบแบบแบบ นั่งนี่ก็ได้แม่นิด มีลูกน้องเป็นควาย ไม่รู้ไม่รู้จักเขา
ตอนนี้เริ่มพับนกท่านผู้ชมครับกิจกรรมนะพับนก
เอี้ยงนะคะพวกนกเอี้ยงพวกเราเป็นพวกนกเอี้ยงไงต้องเกาะเขามาอยู่ตลอด
มีใครเอากระดาษอีกไหมคะ
นี่ครับน้องเขาก็แจกกระดาษพับนกท่านผู้ชมครับเนี่ย ส่งอีโมจิพับนกกันเข้ามาได้ท่านผู้ชมฮะ นี่ครับ เนี่ยพับนกนะนี่ครับท่านผู้ชมฮะ หลังจากที่นะเหตุการณ์เริ่มที่จะคลี่คลายลงนะก็มีการถอนกำลังไปครึ่งหนึ่งนะฮะ บรรยากาศที่บริเวณหน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะหลังจากที่โดนกักบริเวณ เป็นชั่วโมงกว่าๆนะท่านผู้ชมครับไม่ให้ออกนอกร้านแมคโดนัลล์เบื้องต้นก็ผ่อนคลายลงท่านผู้ชมฮะนี่ฮะให้ดูนะฮะ สวัสดีคุณเสียสองครับ
เอาเราไปทำทำไม เมื่อก่อนมีเหตุการณ์แบบนี้นะคะเรายังออกมานั่งได้ตะโกนลั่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 นนะคะ bye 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 แบบนี้ด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นนกท่านผู้ชมฮะนี่ฮะ ก็เป็นการพับนกกันนะทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ท่านผู้ชมฮะ ฝากกระจายข่าวสารกดไลค์กดแชร์กดกระจายข่าวสารนี่คือเบรกในกล้องแนวตั้งเป็น breaking news ท่านผู้ชมฮะ ฝากกระจายข่าวสารกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวนะฮะในช่วงของการทำกิจกรรมก็จะ on air กันไปก่อนท่านผู้ชมฮะนี่ฮะ ท่านใดที่พับนกเป็นก็สามารถส่งอีโมจินกนะฮะเป็นกำลังใจให้ได้ท่านผู้ชมฮะ ลุงดอนไม่อยู่ครับพลเฮียสิงห์ ก็เป็นการพับนกกันนะท่านผู้ชมครับแล้วก็สามเออขออนุญาตแจ้งข่าวนะฮะ ขออนุญาตแจ้งข่าวในส่วนของคุณ นะฮะ คุณเกตนะฮะไม่ได้ประกันตัวนะครับคุณลาตีคอนลอดแจ้งเข้ามาว่าคุณหลุยส์ฟรองเซ่ส่งดาวให้โอปอนะขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวโอปอปิดกล้องแนวตั้งก่อนนะคุณหลุยส์ฟรองเซ่นะฮะขอบคุณมากๆครับ โอปอถ่ายตอนสักครู่นะคุณนิวตอนนี้ผมถือสองมือเลยนะฮะ สวัสดีคุณสุชัชภาวินีฮะ นี่โอปอถ่ายขบวนย้อนไปดูได้ครับคุณนิวไทยแลนด์นะจะเห็นแวบๆนะ มีอะไรคะแอดปอกิจกรรมพับนกครับคุณพารินดา กิจกรรมพับนกของมังกรปฏิวัตินะฮะ นะ <coughs> ส่งหัวใจสีแดงกดไลค์กดแชร์ท่านผู้ชมฮะ บรรยากาศณขณะนี้ที่บริเวณหน้า ร้านแมคโดนัลด์อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ เดี๋ยวนะฮะท่านใดที่ส่งดาวมาในกล้องแนวนอนเดี๋ยวโอปอจะกล่าวขอบคุณเอ่อนะฮะสักแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมครับเพราะเนื่องจาก นะฮะทาง ตอนนี้ถือสองกล้องนะฮะ คุณเกตไม่ได้ประกันตัวครับน้องเกตไม่ได้ประกันตัว โดนหนึ่งหนึ่งสองเพราะว่าปราศัยคดีมูเตลูฮะวันที่ยี่สิบสองเมษายน เดี๋ยวไปเดินดูบรรยากาศนะท่านผู้ชมมันก็เนี่ยบรรยากาศเริ่ม ถามว่าผ่อนคลายลงไหมตำรวจก็ยังอยู่นะฮะ ตำรวจก็ยังอยู่ท่านผู้ชมฮะ อืม นะท่านผู้ชมมันก็กล้องแนวตั้งนะขออนุญาตนะลงไลฟ์สดกันท่านผู้ชมครับในกล้องแนวตั้งท่านผู้ชมสามารถนะย้ายมาดูกล้องแนวนอนได้นะฮะเพราะตอนนี้กล้องแนวนอนเนี่ยไลฟ์สด ยาวตั้งสามชั่วโมงนะก็สามารถมาดูแนวนอนได้ท่านผู้ชมฮะ นี่คือบรรยากาศที่บริเวณหน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะกลุ่มกิจกรรมมังกรปฏิวัตินัดทำกิจกรรมพับนกนะฮะที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยท่านผู้ชมครับเจอกันครับในกล้องแนวตั้งนะเป็นช่วง Breaking News นะฮะขอบคุณมากครับในกล้องแนวตั้งนะฮะขอบคุณครับแล้วก็ย้ายไปดูได้ที่ทาง YouTube และ Facebook สำนักข่าวราษฎรกล้องแนวนอนยังออนแอร์อยู่นะครับขอบคุณมากๆครับ